สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยๆบ้านนายหัวมาแล้วครับแล้วเป็นไม้เข้าใหม่ครับแล้วก็ไม้ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับผมนะยังไม่มีที่ไหนมาก่อนครับวันนี้ครับนะจัดโปรดีๆในกระถาง8นิ้วครับหรือ6นิ้วก็ดูกันครับนะแต่ฟอร์มใหญ่แน่นอนครับไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะในราคาเพียง170 บาทครับจัดส่งฟรีครับ10แถม1เอาไปเลยฮะนะ ให้โปรต้อนรับวันสงกรานต์ครับผมนะ Amazing วันสงกรานต์ครับมีอะไรบ้างครับผมนะต้นนี้ต้นแรกกันเลยทีเดียวฮะนี่ฮะมีเงินครับผมนะต้อนรับหวยออกวันนี้ฮะนะใครที่ซื้อหวยขอให้ถูกหวยครับมาซื้อต้นไม้เอาไปเลยครับต้นนี้นะมีเงินครับสวยๆแบบนี้ใบยาวพี่น้องครับใบยาวให้ปกดินเลยทีเดียวครับใบยาวได้กว่านี้อีกครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ครับนะมีเงินครับผมต้นใหญ่ๆกระถาง8นิ้วครับผมในราคา170 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะรวมส่งไปแล้วไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งเพิ่มฮะเอาไปเลยครับผมนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับ แล้วต้นนี้ครับนะมีเงินไปแล้วเอาแสงเงินไปต่อเลยทีเดียวครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะแสงเงินครับผมนี่ใบยาวสวยๆฮะนะสีสวยมากฮะสำหรับแสงเงินครับผมนะ170 บาทนะรวมส่งกันไปเลยทีเดียวฮะ แล้วตามด้วยต้นนี้ครับ ปิ่นแก้วครับผมนี่สวยๆแล้วที่จริงต้นนี้200กว่าเลยพี่น้องครับให้ไปในราคาเพียง170 บาทฮะจัดส่งฟรีฮะปิ่นแก้วครับนะสวยๆแบบนี้ฮะรวมส่งกระถาง8นิ้วครับนะนี่กระถาง6นิ้วก็จริงครับแต่เล็กก็จริงเล็กพริกขี้หนูครับต้นนี้ฮะนะ พลักครับนะ3ช่อใหญ่ๆเลยทีเดียวครับที่จริงต้องลงกระถาง8นิ้วเพื่อที่จะขาย200กว่าบาทนะแต่นี่ฮะให้ไปในราคาเพียง170 บาทจัดส่งฟรีเอาเบอร์โทรฮะ063 697 4664ครับผมคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ฮะต้นนี้พลักครับผมนะ add ไลน์ตามเบอร์ที่บอกนี้ได้เลยฮะนะพลักครับสวยๆฮะนะตามด้วยต้นนี้ครับนี่ฮะนะคอมแพคฮะนะฟอร์มสวยแบบนี้ฮะกระถาง6นิ้วฮะแต่สูงฮะนะเอาไปเลยครับนะ170 บาทฮะจัดส่งฟรีครับคอมแพคฮะ นะแล้วก็แผ่นดินทองฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะแผ่นดินทองโตไวฟอร์มสวยแบบนี้170 บาทครับผมนะไม้สวยๆเอาไปเลยครับกับแผ่นดินทองครับผมนะใครรับแผ่นดินทองพิมพ์แผ่นดินทองนะมาได้เลยครับผมโทรมาได้ที่เบอร์063 697 4664นะครับคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ครับต้นนี้ปักสินสีครับผมนี่ฮะ
ว้าว
นะ ปักสินสีครับนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับพี่น้องครับยอดเขียวเหลืองแบบนี้เหมือนที่นายหัวบอกครับผมนะกัดสีให้คุณแน่นอนนะแล้วสีแดงจะสวยงามเลยเดี๋ยวปักสินสีครับผมนะ170จัดส่งฟรีครับผมนะใครอยากได้ต้นไหนนะครับแจ้งนายหัวมาได้เลยครับผมต้นนี้ อะไรนะ
ฤทธิ์ลือคนทัน
ฤทธิ์ลือคนทัน
เป็น
ฤทธิ์ลือคนทันไม้ใหม่ฮะนะยังไม่มีจำนวนครับคุณเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันก่อนได้เลยครับผมนะนี่ฮะไม้สวยๆแบบนี้ครับนะซื้อก่อนได้เปรียบครับเพราะว่าไม่มีของใครแถวบ้านแน่นอนฮะ
ไม่มีชื่อ อีกที
ฤทธิ์ลือ คนทัน
ฤทธิ์ลือคนทัน
ฤทธิ์ลือคนทันฮะนะเอาไปเลยครับนะ170 นะรวมส่งนะ
ว้าว
อ่ะต้นต่อไปครับต้นนี้นะถ้าวาสุกีครับต้นสูงๆแบบนี้ครับในกระถาง6 นิ้วครับผมนะสูงมากครับกัดสีด้วยนะแล้วน้องสูงได้กว่านี้อีกครับท่าวาสุกีครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับ
ว้าว
ฉัตรสุดาครับต้นนี้ฮะฉัตรสุดาครับนี่ฮะนะเป็นฉัตรเป็นชั้นๆขึ้นไปแบบนี้ฮะเขาชื่อว่าฉัตรสุดาครับผมนะในราคาเพียง170 บาทฮะตามด้วยต้นนี้ครับ
จันทร์สว่าง
จันสว่างครับมาสีเหลืองสว่างได้ใจจริงๆฮะจันสว่างครับผมต้นนี้ฮะสีเหลืองนวลสวยเลยทีเดียวครับต้นนี้นะในกระถาง8 นิ้วครับให้ไปในราคา170 บาทนะรวมส่งไปเลยพี่น้องนี่แบบนี้มีปลายทางด้วยนะวันนี้ให้กันไปถูกๆกันเลยทีเดียวฮะ
ลูกไม้นะคะ
ต้นนี้ลูกไม้ต้นที่1ครับนะต้นนี้ลูกไม้ครับไม้สวยมากครับนะนี่ที่จริงเป็นไม้แพงนะลูกไม้ต้นนี้ครับเพราะว่าเจ้าของสวนบอกว่าทำมาจำนวนยังไม่เยอะนะฮะนะเราไปเอาเขามาก่อนลูกไม้ต้นที่1ครับผมต้นนี้ฮะในราคาเพียง170 บาทครับผม
แสงเงิน
ต้นต่อมาครับนี่แสงเงินไปแล้วเมื่อกี้ต้นหนึ่งใช่ไหม
มีเงินไม่ใช่เหรอ
แสงเงินไปต้นหนึ่งแล้วฮะนะนี่แสงเงินต้นที่2นะครับผมนะอ่ะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับนะแสงเงินนะ นี่อะไรฮะลูกไม้ต้นที่เท่าไหร่ฮะต้นที่2ครับผมนะลูกไม้ต้นที่2ครับนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับนะรับรองไม่มีของใครครับตอนนี้นะเอาไปได้เลยครับลูกไม้ต้นที่2ครับผม
ลูกไม้ลูกไม้ ตรีสีการ
ตีสีการครับ
สี
นะ
จากการสีจากการ
สี จการนะ
อ่า
ตีสีจการนี่ไม้ใหม่ยังจำชื่อเขาไม่ได้ครับผมนะแต่สีสวยครับผมนะกระดูกเป็นกระดูกแดงนะครับผมนะกัดสีเหลืองนะครับนะ กัดสีเหลืองแดงนะกัดสีเป็นสีแดงพี่น้องนะสวยงามนะตีจการครับผม
ตรี
ตีสีจการนะตีสีจการนะใบตีนะสีจการนะครับผมนะ
ตรีสีจากการ แล้วก็ลูกไม้
นี่ก็ลูกไม้ต้นที่3ครับนะโอ้ยฟอร์มใบเขาสวยจริงฮะนะตะโพกผายครับนี่ฮะดูตะโพกเขานะเป็นแบบนี้นะผายครับแล้วก็บิดเป็นเกลียวขึ้นไปครับผมนะก้านสีแดงครับนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับในราคาเพียง170 บาทฮะลูกไม้ต้นที่3ครับผม
ม่านมณี
นะ ต้นนี้ม่านมณีโอ้โหชื่อเพราะมากเลยนะกัดสีแดงครับม่านมณีฮะนะสวยๆครับผมนะนี่มี2กิ่งแล้วฮะนะดูฮะในกระถาง8นิ้วด้วยครับวันนี้จัดไปครับผมนะ170 บาทรวมส่งนะไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งวันนี้นายหัวออกค่าส่งให้เอ้าจัดไปครับผม
ต้นนี้ชื่อเพชรพันนารายณ์
ต้นนี้ เพชรพันนารายณ์ครับนี่ฮะ170ครับ เพชรพันนารายณ์ครับผมนะไม้สวยๆสวยมากเลยนะแล้วบิดเป็นเกลียวด้วยนะครับผมนะสวยแบบนี้เอาไปเลยครับผมนะเพชรพันนารายณ์ครับ
ทองมา
ทองมาครับต้นนี้ทองฮะกวักทองตอนนี้ทองแพงด้วยฮะทองมาครับผมต้นนี้นะสีเหลืองทองอร่ามครับนี่กับสีเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับนะแล้วใบเขาชะลูขึ้นไปสวยงามครับต้นนี้นะทองมาครับมาพิเศษมากนะวันนี้นะไม้แต่ละต้นนะครับผมอ่ะต้นต่อมาครับ รุ่งอรุณนะรุ่งอรุณนี่เป็นไม้แพงฮะไม้ใบกลมนะวันก่อนนี่นายหัวขายต้นใหญ่ๆโอ้ยนะถูกใจมากเลยครับนี่ฮะนะสีออก
ไปอยู่ใต้ ไปอยู่
อะไรนะแดงฮะ
สีแดง
สวยมากครับผมนะสวยมากรุ่งอรุณครับ นะ170ฮะ
แสงอาทิตย์ค่ะ
ต้นต่อมาแสงอาทิตย์ครับแสงอาทิตย์เนี่ยใบเขาจะหมุนเป็นกงจักรฮะนะหมุนวนฮะสวยฮะแสงอาทิตย์ต้นใหญ่ๆนะตอนนี้นะครับขาดตลาดฮะแต่นายหัวก็เอามาให้นะฮะในราคาเพียง170 บาทแสงอาทิตย์ฮะ นะ
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ต้นที่4ครับมาสีแดงได้ใจฮะลูกไม้ต้นที่4ครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้เอาไปเลย170 บาทจัดส่งฟรีครับนะลูกไม้ต้นที่4ครับผม
ตามด้วยวันเพ็ญ
ต้นนี้วันเพ็ญนะ
น้องวันเพ็ญ
ยังไม่ถึงเดือน12แต่คุณวันเพ็ญต้องมาครับนะเอาไปเลยฮะใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ฮะวันเพ็ญครับผมต้นนี้นะในราคาเพียง170 บาทฮะจัดส่งฟรีนะฮะนะนี่ไม้สวยๆเอาไปครับ
ลูกไม้จ้ะ
ลูกไม้ต้นที่5ครับต้นนี้ฮะ นี่ฮะ สวยมากดูลายใบฮะมีตะโพกด้วยเห็นไหมแล้วใบบิดเป็นเกลียวแบบนี้ครับนะต้นที่5ครับลูกไม้ฮะสวยๆแบบนี้ครับผมเอาไปเลยนะแล้วใบหนาแบบนี้ครับสามารถออกแดดได้นะค่อยๆออกแดดนะใบหนาๆแบบนี้นะชอบเลยฮะแดด
นี่ทองแท่งดูใบสวยมาก
นี่ทองแท่งฮะนะ ทองแท่งครับพี่น้องครับดูลายใบฮะสวยมากเลยนะ นี่ฮะทองแท่งครับผมต้นนี้ฮะ
ให้ดูชัดๆหน่อย
เนี่ยเอาไปไว้เลยครับผมนะทองแท่งที่บ้านฮะนะอ่ะต้นต่อมาครับผม
อิงฟ้า
อิงฟ้าครับต้นนี้ฮะดูฮะนะชี้ฟ้าบิดเป็นเกลียวขึ้นบนเลยฮะอิงฟ้าครับ 170 บาทเท่านั้นนะอิงฟ้าครับผมนะอ่ะเบอร์โทรอีกทีฮะ063 697 4664ครับผมนี่อะไรฮะลูกไม้ฮะต้นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ลูกไม้ ต้นที่หกจ้า
ต้นที่ 6ครับผมนะนี่ด่างด้วยนะลูกไม้ต้นที่6ครับผมนะนี่ใบแดงฮะนะใบแดงอ่ะมีใครรักก็เอาไปครับผมลูกไม้ต้นที่6ครับต้นนี้ฮะนะสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับนะแอดมินฮะส่งมาครับ อ๋อ นะ
ไม่ทัน
อย่าหยิบนานฮะ <laughs> นะอ้าวต้นนี้ครับนี่ก็ทองคำแท่งฮะต้นนี้นะ ต้นนี้ทองคำแท่งฮะ
ทองแท่งเหรอ
ทองคำแท่ง นะสวยงามแบบนี้ฮะทองคำแท่งครับ
แท่งทองหรืออะไร อ๋อทองคำแท่ง
แล้วนี่เป็นลายหินอ่อนเห็นไหมสวยๆแบบนี้ครับลายก็สวยมากเลยนะทองคำแท่งครับผม170 บาทฮะจัดส่งฟรีครับผมอ่ะต้นนี้ครับ เกตชัยโยฮะไม้นี่ที่ทุกคนถามหาครับผมนะเป็นไม้แพงครับเกตชัยโยฮะ นะ170 บาทจัดส่งฟรีครับ นะอ่ะต้นต่อมาลูกไม้ครับต้นที่เท่าไหร่ฮะนะไปแล้วนะ
ภูผา ยัง
ต้นที่เท่าไหร่ฮะลูกไม้ต้นนี้ฮะ
หมายเลข 7 7
ต้นที่7ครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับดูใบฮะดูลายใบฮะนะรังบวบสวยมากครับของจริงนี่ยิ่งสวยกันเลยทีเดียวฮะอ่ะ
อันนี้ภูผา
นะ โอ้ต้นนี้ครับนะใครที่หนักแน่นดังขุนเขาครับนะ
อืม ภูผา
ใจมั่นคงครับต้นนี้ภูผาครับผม ภูผา นะสวยๆแบบนี้ครับลายสีใบสวยมากฮะภูผาครับผมนะ170 บาทจัดส่งฟรีครับ
อ่ะไฮไลท์ปลาเงิน
ปลาเงินฮะปลาเงินให้170อ่ะ แอดมินนี่ช่างกล้านะ
ไม่รู้ใครทันอ่ะ
ปลาเงินครับผมนะมีกระถางให้กระถางเดียวพอปลาเงินครับ170 บาทครับเป็นไม้หายากนะพี่น้องนะนี่ไม้เก่าไม้แก่เขาเลยฮะนั่นแหละแอดมินนี่ช่างกล้าจริงๆเลยอ่ะต้นต่อมาครับ
มหานาที
มหานาทีครับผมนี่ใครชอบน้ำครับนะอยากให้ใจเย็นๆร่มๆครับต้องมหานาทีฮะนะไปปลูกไว้นะเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เรือนแก่ตัวท่านได้เลยมหานาทีครับผม
เจษฎา
ต้นนี้เจษฎาครับ นะสวยๆเอาไปเลยฮะเจษฎาครับผมนะ170 บาทจัดส่งฟรีครับ
นี่ชื่อว่าตรีอวยพร
ตีอวยพรแหมวันนี้ขออวยพรให้ทุกคนถูกหวยฮะ <laughs> นะเอ้าตีอวยพรครับผมนะใครซื้อของนายหัวขอถูกหวยทุกคนนะนี่โปรต้อนรับสงกรานต์นี้ครับผมนะแล้วปิดท้ายด้วยต้นนี้ครับไม้แดดแบบ 100% นะฮะ ตะเพียนแก้วฮะ
สวยมากใช่ตะเพียนแก้ว
ตะเพียนแก้วครับสูงๆแบบนี้ครับให้ไปในราคาเพียง220 บาทจัดส่งฟรีครับผมตะเพียนแก้วฮะใบไม่มีร่วงแม้แต่ใบเดียวฮะตั้งแต่โคนจดปลายครับผมนะเอาไปทำพันธุ์ได้เลยพี่น้องฮะดูสวยๆแบบนี้นะใครอยากเอาไปตอนก็เอาไปเลยฮะรากเต็มกระถางกันเลยทีเดียวฮะดูฮะนะอ่ะมีใครรับต้นไหนนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 ครับคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ครับนะใครที่สนใจครับกดแชร์ไว้ก่อนนะครับนะแล้วคุณจะได้พบกับนายหัวกับไม้สวยๆแบบนี้ได้อีกครับวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับผม